ยายจ้อยได้ปลาบ่
มันยก
น้ำไหล
ประมาณ ดีดอกประมาณนี้ก็คือ มันไม่ถืออะไร
บ่อนอยู่ข้างสะดุ้ง
บ้านเขา
ก็ให้มันเข้ามาก่อนเปียง
ก็พอได้เก็บเรื่อยๆอยู่ดีก็เป็นอ่ะ ปลาใหญ่ แต่พอปลาน้อยมันบ่นั่น
บ่ทันปลาดอก สั่วสิยกขึ้น สะดุ้งมัน
Oh yeah.
โอ้ ได้อยู่แล้วนะ
เอากันน้อยนั่นด้วย บาทหลายก็นี่ก็มี
คือบ่มีแนวตักเอ้า
บ่มีคนเฮ็ดให้นั่นสวิงอยู่หั่นน่ะลูกเฮ็ดนั่นแน่นี่สวิงขาด เฮ็ดเอาจุกมัน ลูกจะน้ำ นั่นน่ะ มันการนั่น
กำลังไป
มันเขามันบ่
ไปแล้ว อู้
ปลาน้อย
ป่านนี้อย่าพึ่งอย่าพึ่งแม่ อย่าพึ่งจับ
ปลาลูกคอกเต็มเลย
จ้ะ อู้ปลาลูกคอกอีหลี
อือปลาลูกคอกนั่นน่ะ
ว่าแล้วฉันเห็นปลาลูกคอกมา
ตัวใหญ่ด้วยน่ะปลาลูกคอกก็ได้
คือบ่เอาถ้วยเอาชาม
นั่นน่ะ นั่นมันล้างมืออยู่น่ะ
ไม่เจอ
เออมันนี่ตัวใหญ่เนาะ
ค่ะมันกำลังมา นี่ปลาลูกคอกมาแล้ว
ปลาลูกคอกมา
เนี่ยเนี่ยเนี่ยปลาลูกคอกไป กำลังมาเนี่ย ไปแล้ว ฟังไปแล้ว เอาแล้วแม่
ไป
ว้า
ไป
อีพ่อก็มีลูกมันน่ะโอ้
น้ำยา น้ำยาไปเลาะเป็นเลาะเลาะ
จอกคือเข้าไปอยู่ในนั้นหลายแท้
มันว่าดีเอามันขึ้นมาน้ำใหญ่
อืม
นี่ด้วยขวดออกไปสุดด้วย
เป็นตามันอยู่เด้ได้บาทละเท่านี้ก็ได้
เอ อแม่นอยู่ลูกก็วางสั่นละ ก็ว่าอยู่กับน้าตัวน้ำ ไม่ได้ไปหายกใส่
ไอ้จ้อยแล้วมันจ้อยลงไปได้จังใดนะ
มาดูปลาลูกครอกกันนะคะ ยังตัวเล็กๆอยู่เลย น่าจะตัวเท่าหัวไม่ขีดได้นะกลุ่มเนี้ย เยอะแยะไปหมดเลย แม่เขาก็น่าจะอยู่แถวๆนี้นะคะ อันนี้เป็นไข่เป็ดที่เป็ดแอบมาไข่ไว้ในรางจิ้งหรีดที่เราไม่ได้ใช้นะคะ รางนี้เป็นรางเลี้ยงจิ้งหรีดไม่ได้ใช้ก็มาเก็บของ เป็ดก็แอบมาไข่
แบบก็มี
น่าจะเกือบยี่สิบฟองได้มั้งคะ
ไอ้ทางนี้มันขาดไง เออ เกาะเข้าไปยาวๆ ยู่เข้ามา เดี๋ยว จับใส่เดือนไว้
ไรเอาไอของของไอเดียวมันคืออัน
ปลาตอดแล้ว
ตก
ปลาตอดแล้ว
พอตอนแล้ว
ดึงไหม ดึงไหม บ่อย่าไป แม่ว่าให้ปลาดึง ของน้องกันคือยังว่าทันตอดวะ
เดี๋ยวก็
อีกแล้ว ดึงอีกแล้ว ดึงอีกแล้ว ดึงแม่ ดึงแม่ มันตอดซื่อๆ มันยังว่าทันได้กิน แล้วมาเบิ่งดู แม่ปลาใหญ่ อันนี้ <laughs> คือตัวใหญ่แท้ <laughs> เอามาใกล้ๆแม่ได้ไหม ปลานิลน้อย ฮะ ดึง มันพันไหม
มันไหลมันไปใต้ไม้
นะ เดี๋ยวแม่ค่อยลากออกมาแล้วนะ นะ เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว สั้นขึ้นมาสั้นขึ้นมา จับขึ้นมา เดี๋ยว <laughs>
ไข่เป็ดรังนี้ โดนฝนนะคะ ไข่เน่าหมดแล้ว ก็จะเก็บไป ดูว่าอันไหนไข่ใบไหนมันยังไม่เน่านะคะ ก็เดี๋ยวเอาไปทำกิน แล้วก็ถ้าใบไหนเน่าก็เดี๋ยวต้มให้หมาก็ได้นะคะ เสียดายมากเลยนะ ตั้งหลายใบเนี่ย น่าจะเกือบยี่สิบใบนะคะ เขามาไข่เอาไว้แล้วฝนตก ช่วงนี้ฝนตกชุกนะคะ ไข่เขาก็โดนน้ำฝน แล้วก็เน่า รังที่เราทำให้เขาอยู่เขาก็ไม่ไปไข่นะคะ เพราะว่าเขาไข่หลายตัวแล้วเขาก็จะแย่งกัน เขาก็เลยมาหาที่ไข่แบบนี้
โอ้โอ้ <laughs>